สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับนักข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับที่ล่าสุดเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีประกาศ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อนะครับที่จะเตรียมลงแข่งขันใน ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับโดยตามโปรแกรมก็มีพบกับทีมชาติเนปาลและก็ทีมชาติซูรินามนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่านักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มาโน โพลกิงเฮดโค้ชเนี่ยเรียกมามีใครกันบ้างนะครับ ก็เริ่มที่ สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะฮะก็มีธีราทรบุญมาทันครับสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาตินฤบดินทร์วิรวัฒโนดม พรรษาเหมวิบูลย์ครับสัจลักษณ์ไหประโคนศิวรักษ์เทศสูงเนินสุพนัทเหมือนตา ต่อด้วยการท่าเรือครับมีเควินดีลมลำธนบูลเกษารัตน์ฟิลิปโรเลอร์บดินทร์ผาลาอดิศักดิ์ไกรสอน ขณะที่ทูแบงคอกนะฮะก็มีมันเอลทอมเบียครับทิตองโดทิติพันธ์พ่วงจันทร์วิสรุตอิ่มอุระ ขณะที่ บีจี ปทุมครับชวัฒน์วิรชาติวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนเมืองทองนะฮะมีวีรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทา ด้านชลบุรีครับเป็นกฤษดากาแมนที่ติดโผเข้ามาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะ ต่อด้วยสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเอกนิษฐ์ปัญญา ส่วนโปลิศเทโรมีเฉลิมศักดิ์อักขีครับนะฮะราชบุรีมิตรผลก็ คำพลปฐมอัครกุลเนี่ยติดเข้ามานะครับ ส่วนสมุทรปราการก็มีปฏิวัติคำไหม และหนองบัวพิชยะครับเลอสันเทียมราชนะครับที่ติดเข้ามาก็ก็เป็นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายชื่อที่ทางมาโน โพลกิงเรียกเข้ามานะครับก็ยังไม่มีชื่อของ ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะผู้รักษาประตูจากการท่าเรือนะครับก็น่าจะยังอยู่ในช่วงการเรียกฟอร์มการเล่นอยู่นะครับก็แม้ว่าจะได้หลังๆจะได้ลงสนามบ่อยครั้งมากขึ้นเนี่ยแต่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักระยะนะครับทางมาโน โพลกิงก็คงเลือกที่จะใช้นักเตะ หน้าใหม่เข้ามานะครับก็ตามที่ก่อนหน้านี้เคยมีโอกาส พูดคุยนะครับกับทาง พี่เอ็กซ์นะฮะวัฒพลแก้วผึกผู้ช่วย ผู้ฝึกสอนนะครับของทางมาโน โพลกิงก็ได้เคยให้สัมภาษณ์กับเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับว่า มาโน โพลกิงชุดนี้เนี่ยจะมีการเรียกนักเตะทั้ง ตัวหลักแล้วก็หน้าใหม่เนี่ยติดเข้ามาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับก็เป็นไปตามที่คาดเราก็ได้เห็นนักเตะใหม่ถูกเรียกติดเข้ามามากขึ้นนะครับอย่างเช่นวิสลิตวิสรุตอิมุระนะครับ นะจากทูแบงคอกเนี่ยก็ เคยเป็นนักเตะของมาโน โพลกิงมาก่อนนะครับก็น่าจะมีคู่มือการใช้งานเหมือนกันก็น่าจับตาดูนะครับในช่วงที่ทางมาโน โพลกิงเนี่ยเป็นเฮดโค้ชของทูแบงคอกนะฮะในช่วงหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจครับคือเลอสันเทียมราชนะครับจากหนองบัวพิชยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ติดเข้ามาด้วยฟอร์มการเล่นที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ดีขึ้นมาจริงๆนะครับก็ต้องดูว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับนักกีฬาทั้งหมดนะฮะก็ จะเตรียมลงอุ่นเครื่องนะครับโดยจะเก็บตัวที่แคมป์เนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับแล้วก็จะอุ่นเครื่องสองนัดอย่างที่ทราบกันคือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะไทยจะพบกับเนปาลนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play และไทยรัฐทีวีนะครับแข่งกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับไทยพบกับทีมชาติซูรินามครับก็คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นเดียวกันแต่ย้ายจากชลบุรีมาเตะที่ บี จี Stadium นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play และไทยรัฐทีวีนะครับส่วนตั๋วเนี่ยก็ทาง Thai ticket major ก็เปิดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ทั้ง บัตรช้างศึก member นะครับ แล้วก็ในรอบของประชาชนทั่วไปนะครับก็จะตามมาหลังจากนั้นนะฮะยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Thai ticket major สำหรับคนที่แฟนบอลที่อยากจะไปชมที่ขอบสนามนะครับทั้งสนามชลบุรีแล้วก็สนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ยังไงก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วกันนะครับสำหรับแฟนบอลแต่ที่น่าดีใจน่ายินดีคือว่าทีมชาติไทยเราจะมีแมตช์นะเปิดให้แฟนบอลไทยเราเนี่ยเข้าชมในสนามได้แล้วนะครับหลังจากเว้นวรรคมาก็นานพอสมควรเลยนะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเปิดได้ก็จริงครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้ เปิดถึงขนาดว่าเต็ม เอ่อเปิดให้แฟนบอลเข้าชมเยอะขนาดนี้ครั้งนี้ก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของสนามนะครับก็ลองดูว่าบัตรหรือตั๋วชมเนี่ยยังจะยังมีอยู่หรือเปล่านะฮะตรงนี้เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ Thai ticket major นะครับส่วนท่านใดที่สะดวกชมผ่านหน้าจอก็ทาง AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับ จากรายชื่อที่ออกมาแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์ YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพิ่มเติมหลังจากจบคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอบคุณและสวัสดีครับ